หกคนได้นั่งอย่างนี้หรอ
เอ้าแล้วทำไมเขาปล่อยมาอย่างนี้หกคนเหรอพี่
ห้าคนห้าคนนั่งเบียดได้นะ
ห้าคน สวัสดีครับ สวัสดีครับแท็กซี่ไทย สวัสดีช่วงสายๆนะครับ วันนี้วนแต่อยู่แถว <laughs> แถวรอบนอกนะครับ ยังไม่ได้เข้าข้างในเมืองนะครับ ผมรับงานนะครับ แถว สามสี่ห้านะท่านนะ หมู่บ้านฮาบิเทียราชพฤกษ์นะครับ เห็นแต่สองร้อยกว่าบาทเหมือนเดิมเลยไม่ได้อ่านหรอกนะครับ กดเอาไปก่อนนะครับ อย่าเข้าข้างในแล้วนะครับ ถ้าสองร้อยกว่าบาทก็ ไม่รู้นะ ถ้าถ้าจังหวะ ถ้าจังหวะรอบนอกก็จะออกไปทางนู้นแหละนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยเหมือนจะไปข้างในนั่นแหละดูแล้วนี่ ถ้ารอบนอกมันจะเป็นอะไร สองร้อยกว่าบาทเกือบสามร้อย กลัวไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย งานกดรับเนี่ย ของของแก๊ปเนาะพูดไปเลยเนาะ เขาจะให้เราเวลาเราเนี่ย อ่านอ่านสิบวินะครับ อ่านสิบวินะครับ ถ้าเลยสิบวิไปแล้วเนี่ย เขาก็จะว่าเราไม่กดรับงานเขาคุณเพิกเฉยนะครับ เขาก็จะประมาณว่า สิทธิการรับงานของคุณน้อยลงประมาณนั้นนะครับ <laughs> มันไม่เหมือนแอปพูดไปเลยเนาะไม่เหมือนแอป ไลน์แมนนะครับ ถ้า ไลน์แมน เนี่ย เราไม่รับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะก็จะโอเคหน่อยตรงนี้ แต่ตรงนี้ถ้าไม่รับเนี่ย
เมื่อถึงทางแยกแรกขับตรงไปเรื่อยๆ จากนั้นอีก สี่สิบ เมตรให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
ฮาบิเทีย ทำไมมีสองฝั่งฮาบิเทียฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งซ้ายเหรอ
ออกจากวงเวียน
ลองถามเขาก่อน
อีก ห้าสิบ เมตรเลี้ยวซ้าย
หนึ่งเก้าเก้าทับ เจ็ดสี่ ครับ นั่นแหละครับ อย่างที่ไทยอย่างนี้นะครับ ก็อาศัย ดักงานนี่แหละสามสี่ห้ามาในป่าในดงอย่างนี้แหละนะครับ ก็อาศัยจังหวะนี้นะครับ ท่านๆนะครับ อย่าไปอคตินะครับ กับ ระบบระยะทางมาตรามิเตอร์นะครับ เพราะทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก
อย่าง
หนึ่งร้อย เมตร จากนั้นเลี้ยวขวา
อย่างที่ไทยอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปร่อนนะครับ มาสามสี่ห้าเปลี่ยวๆอย่างนี้ก็หาผู้โดยสารยากอยู่แล้ว ก็ดักเอานะครับ ก็ดักเอานะครับว่าเขาปล่อยงานมาเราใช้กี่แอปกี่แอปก็ได้แล้วแต่ที่เราถนัดนั่นแหละนะครับ อย่างผมนี่ใช้สองแอปนะครับ แอปขาวแอปเขียวนะครับ นั่นแหละที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นั่นแหละ
อีกแปดสิบ เมตรเลี้ยวขวาจากนั้นใกล้ถึงจุดหมายของคุณแล้ว
มันก็พอช่วยได้อย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องไปร่อนนะครับ ให้คิดซะว่าไอ้สิ่งที่มันไม่คุ้มกับมิเตอร์
อีกสี่สิบเมตรเลี้ยวขวา
ก็ให้เขาให้ให้คิดว่าเขาหางานให้เรานะครับ เราก็ไม่ต้องไปร่อนไกลนะครับ อย่างแท็กซี่ไทยไม่กดเอาเนี่ย คนอื่นคันอื่นเขาก็กดเอาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่เอาแล้วเขาจะไม่
จุดหมายแล้ว
มัวแต่โม ฝั่งขวามือนะครับ ทำไมของเยอะจัง ไหนนอ
อ้าวทำไมจองหกคนได้นั่งอย่างนี้เหรอ
เอ้าแล้วทำไมเขาปล่อยมาอย่างนี้หกคนเหรอพี่
ห้าคนห้าคนนั่งเบียดได้นะ
ห้าคน
ห้าคนเรียกห้าคนนะเมื่อกี้
เหรอ
เออ
เดี๋ยวผมไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ค่ะบอกเอา พี่ให้ต้อง ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขาทอนให้ อ้ายเปิดนี่นะ เปิดหลังให้เขาหน่อยดิพี่ เปิดท้ายพูดผิด
ส่งแล้วนะครับท่านท่านก็อาจจะเห็นนะครับว่า <laughs> โอ้ยผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะท่านนะ อ่ะนะครับ คือผมผมพูดตรงๆนะครับ เอ่อผมก็ขอไปดูข้อมูลในแอปในแชทที่ว่า เขาบอกว่าเขาเขาเรียกห้าคนเนี่ยเขาได้แจ้งศูนย์ไปแล้วแบบแบบแบบน้องที่นักศึกษาสายใต้นั่นแหละนะครับ แต่ทีนี้ว่าข้อมูลผมผมทำไมมันไม่ขึ้น อ่านั่งห้าคนมาหกกับคนขับจริงๆแล้วนั่งได้สี่คนนะครับ ผู้โดยสารนั่งได้สี่คนก็คือหลังสามหน้าหนึ่งเป็นสี่ห้าคนขับนะครับอันนี้อัดมาหกนะครับกับคนขับนะครับ ผู้โดยสารเขาก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก นั่งเบียดกันไปก็ได้นะครับ ผมก็เลยตอบสวนไปว่าอันนี้ในความรู้สึกของผมนะผมก็ไม่ได้กดอะไรนะไม่ได้คิดอะไรคือตนิดตนิดใจเฉยๆนะครับว่าเอะใจเฉยๆนะครับว่า แล้วผมก็ตอบไปว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าขนส่งผมไม่เจอขนส่งที่สนามบินล่ะ จะจะทำยังไงเพราะว่าการนั่งผู้โดยสารมันเกินแล้วเกิดอุบัติเหตุออกมาอะไรยังไงล่ะเขาก็ไม่ตอบ จากที่เราจะเป็นมิตรกันมานะครับนั่งกับผู้โดยสารมาเหมือนเขารู้นะครับ เขาก็ไม่คุยอะไรกับผมผมก็มีความรู้สึกว่าหน้าก็หน้าผมนี่แหละนิดนึงตึงๆนิดนึงนะครับ จริงไม่ได้อะไรหรอกนะครับก็คืออยากให้เรียกแท็กซี่นะผมก็เคยพูดนะครับอยากให้เรียกเนี่ยเขาบอกว่าครั้งก่อนเนี่ยเขาเขาเรียกเขาได้ Fortuner เขาบอกว่าเขาได้ เอส ยู วี ผมก็ไม่พูดอะไรนะครับถ้าคนเรานะพูดอีกมุมนึงนะ ถ้าบริสุทธิ์ใจก็ยื่นหน้าจอแอปให้ผมดูก็ได้นะครับผมจะได้สบายใจนะครับ แล้วท่านอาจจะถามว่าทำไมไม่ปฏิเสธเลยล่ะผมก็วิ่งรถเปล่าไปแล้วเขาประมาณสี่กิโลท่านแล้วพอไปถึงอย่างนี้ ด้วยความที่ว่ามันมันได้มาแล้วอะไรแล้วก็เขาขึ้นมาเลยเขา ถ้าเราไปจะไปปฏิเสธเขาอีกเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาอีกอะท่านเอาง่ายๆเลยครับมันก็จะมีปัญหาอีกนะครับนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรผู้โดยสารนะท่านนะผมอยาก ให้แจ้งหรือว่าแจ้งเข้ามาในแชทผมก็ได้นะครับ ว่านั่งห้าคน แต่เขาบอกว่าเขาแจ้งไปในศูนย์ แต่ศูนย์ไม่ได้แจ้งผมมานะครับ ในความรู้สึกเราถ้าเกิดว่าท่านนั้นแหละบางท่านถามว่า ถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุมาหรือว่าขนส่งจับใครจะรับผิดชอบ ถูกไหมท่านเนาะเราพูดถูกนะท่านนะ อ่ะก็ ไม่ได้อะไรมากมายพูดไม่ออกแค่นี้แหละนะครับไปรับผู้โดยสารต่อนะครับเผื่อจะถูกหวยสิ้นเดือน <laughs> ยิ้มไว้ยิ้มไว้ครับยิ้มไว้